In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่เคารพอัลฮัมดุลิลละห์ ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ประเด็นที่จะได้พูดคุยในวันนี้นะครับ ก็คือประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่ง ที่ผมจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลาย ในการที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอน การที่เราจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนนี้นอกเหนือจากการที่เราจะต้องเตรียมใจ เตรียมความรู้แล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีใจในการที่พร้อมที่จะเข้าไปพร้อมที่จะเดิน ในเส้นทางเมื่อถึงเวลาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด ก็พูดกันง่ายว่า เป่านกหวีดเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะวิ่งเมื่อนั้นเลย เพราะเราพร้อมเราเตรียมในเรื่องของหัวใจเราเตรียมในเรื่องของความรู้ความเข้าใจว่าเขาจะวิ่งกันยังไงอะไรยังไงเราพร้อมแล้วเป่านกหวีดเมื่อไหร่เราก็ ทันที นี่ก็คือความพร้อม แต่นี้บางคนนี่ก็ยัง เขาเรียกว่าการที่เราอยู่ร่วมกันเราพูดคุยกันอัลลอฮ์ได้ ประทานโองการมาท่านนบีได้บอกมาเนี่ย มันบางครั้งเนี่ยนะครับ พวกเราเนี่ยถ้ามันขาดความพร้อมในเรื่องความรู้ความเข้าใจเนี่ยนะครับ ที่ผมได้นำเรียนไปแล้วเนี่ย เขาเรียกว่า คนเราเนี่ยมันนอนกันเนี่ยมี บางคนก็นอนขี้เซา บางคนก็เวลาปลุกนะครับบางคนก็แค่ลุกขึ้นนั่ง บางคนแค่รู้สึกตัวบางคนมาปลุกแล้วก็ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นยืน พร้อมที่จะวิ่งไปข้างหน้าอันนั้นก็มีหลายระดับ แต่ข้อสำคัญที่สุดเลยก็คือ ทั้งคนปลุกทั้งคนที่ถูกปลุกนะครับ พร้อมที่จะวิ่งไปเมื่อถึงเวลาที่อัลลอฮ์และรอซูลได้บอกเอาไว้เนี่ย จะต้องพร้อมด้วยกัน และจะต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจด้วยกันทั้งสิ้น เพราะทุกวันนี้บางทีมันเป็นในทำนองอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นในทำนองว่า คนละเมอปลุกคนหลับ ไอ้คำว่าคนละเมอปลุกคนหลับก็คือคนละเมอก็ไม่รู้ ชัดเจน ก็ไปปลุกคนหลับอีกคนหลับตื่นมาปรากฏว่าตื่นมาแล้วไอ้นั่นละเมอ ก็ก้าวเดินมาด้วยกันอีกคนละเมออีกคนนึงยังงัวเงียอยู่ ก็สรุปว่ามันก็ไปไม่ถูกทาง ฉะนั้นคนปลุกต้องเป็นคนมีสติเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ปลุกคนที่เขาหลับเนี่ยขึ้นมาก็พร้อมที่จะหิ้วปีกพร้อมที่จะจูงมือพร้อมที่จะอุ้มไปพร้อมที่จะวิ่งไปด้วยกันได้ ฉะนั้นในสังคมของเราเนี่ย ผมไม่อยากให้เป็น สังคมที่เป็นคนละเมอปลุกคนหลับ ทุกคนเนี่ยจะต้องพร้อมในการที่จะไป ก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับ อะไรอะไรหลายๆอย่างที่เรามักจะฝากเอาไว้ให้กับผู้นำอย่างเดียว เรื่องนี้ผู้นำทำแล้วก็เป็นอันว่าเราหน้าที่ตามอย่างเดียว หรือว่ามอบหมายให้ทำเราไม่ต้องทำผู้นำก็ทำไปแล้วก็จะมีโอกาสพ่วงพวกเราไปด้วย เรามีแนวคิดที่ทำให้เกิด ล้าหลังกันตรงนี้เลยผมก็ขอพูดคำนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าโดยเฉพาะในเรื่องอิบาดะห์เนี่ย อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่า ในเรื่องนี้คนนี้ทำ แล้วก็อีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งไม่ต้องทำคืออย่างน้อยที่สุด แม้กระทั่งฟัรดูกิฟายะห์ที่เราเข้าใจเนี่ย คือหมายถึงว่า คนหนึ่งทำและที่เหลือก็จะพ้นไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าที่เหลือเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่ เขาก็มีส่วนอื่นๆที่ศาสนาส่งเสริม มีศาสนาส่งเสริมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นในเรื่องของญะนาซะห์ ใครคนหนึ่ง ไปทำ หรือไปละหมาดเพียงคนเดียวก็ถือว่าที่เหลือทั้งหมดในกลุ่มชนตรงนั้นก็พ้นฟัรดูไปนี่ที่เราเรียกว่าฟัรดูกิฟายะห์แต่ที่เหลือนั้นที่ว่าพ้นเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็หมายความว่า ส่งเสริมให้พี่น้องมุสลิมเราเนี่ยดูอาให้กัน ส่งเสริมให้ไปส่ง มัสยิด ที่กุโบร์หลังจากละหมาดแล้วเนี่ยเป็นเรื่องส่งเสริม จริงอยู่ในข้อเท็จจริงในทางปฏิบัติที่ว่าใครทำก็สามารถพ้นในเรื่องฟัรดูกิฟายะห์แต่ว่า ในเรื่องส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องส่งเสริมกันก็แสดงว่าเหมือนกับร่วมมือกันทุกคน เหมือนกับร่วมมือกันทุกคนนั่นเอง นะครับ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย เรานะครับเมื่อเข้าสู่เดือนรอมฎอนเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่ กระตือรือร้นไปพร้อมๆกัน นะครับไปพร้อมๆกัน ไปร่วมละหมาดด้วยกันถือศีลอดทุกบ้านทุกช่องคนที่สามารถถือได้ถือศีลอดก็ถือกันนี่แหละครับมันจะไม่เข้าทำนองที่ว่าเหมือนละเมอคนละเมอปลุกคนหลับ ไอ้ที่คนปลุกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเอาบ้างไม่เอาบ้างเพราะว่า ละเมอขึ้นมา ไม่มีความเข้าใจแล้วไปปลุกคนหลับคนหลับตื่นมาก็ยังงัวเงียมองเส้นทางยังไม่ถูกแล้วไปทางไหนเอาก็ไปกับเขาด้วยมันก็เสียหาย เราจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ นะครับและเป็นคนที่มีสติที่มั่นคงนะครับก็คืออีหม่านนั่นเอง เราบอกคนมีสติดีนั่นแหละก็คือคนที่อีหม่านดี คนที่มีความมั่นคงในเรื่องของอีหม่าน รู้จักในเรื่องของการที่ว่าอันนี้เป็นอะไรอะไรดีอะไรไม่ดีก็มีสติในการที่จะนำมาปฏิบัติในเรื่องของหลักการเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์ ครับ สิ่งที่ผมอยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายนี่ก็คือว่า เราจงอย่า ให้ใครทำและเรารอความสำเร็จที่คนอื่นเขาทำให้คนหนึ่งทำความดีเราก็รอความสำเร็จที่คนคนนั้นทำเราจงอย่าเป็นคนอย่างนั้นถ้าเป็นคนอย่างนั้นในสังคมของเราเนี่ยปัญหามากเลย อ้าวเหมือนกับว่าการทำอิบาดะห์เนี่ยอ้าวมัสยิดนี่เขาไปละหมาดตะเราะเวียห์กันเนี่ยเขาก็ไปกันตั้งเยอะแล้วเราไม่ต้องไปก็ได้ เราก็นึกกันอย่างนั้นในเรื่องนี้เขาทำกันแล้วเราไม่ต้องทำก็ได้ เรื่องนี้ ขาดเราคนเดียวไม่มีปัญหา การร่วมมือในการทำมัสยิดอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไปกันหลายคนขาดเราคนหนึ่งก็คงไม่มีปัญหา เราก็ไม่ต้องไปร่วมมือ ถ้าคิดอย่างนี้นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือในเรื่องของการทำอิบาดะห์ก็ตาม มันก็จะล้มเหลวหมด ถ้าทุกคนคิดเหมือนกันหมดล่ะคิดเหมือนอย่างนี้แหละครับช่วงวันนี้มีงานในเรื่องของมัสยิดที่ทุกคนจะต้องไปช่วยกัน ไปช่วยจัดแจงเรื่องสถานที่เรื่องอะไรต่างๆ คนหนึ่งก็นึกเหมือนกันหมดเลยว่า เราไม่ไปคนเดียวก็ไม่มีปัญหาอีกคนนึงก็บอกเราไม่ไปคนเดียวเขาก็ทำได้อีกคนนึงบอกเราไม่ไปคนเดียวก็ไม่มีปัญหา ถ้านึกกันถึงนี้ทุกคนเนี่ยก็สรุปแล้วไม่มีใครไปเลยทุกคนคิดว่าเราไม่ได้ไปคนเดียวแล้วก็ผลสุดท้ายก็คิดไปคิดมาไม่ได้ไปกันทั้งหมดและงานจะสำเร็จได้อย่างไร ฉะนั้นการที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้า ในการที่เราจะมารวมตัวทำอิบาดะห์เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องก้าวเดินมาพร้อมๆกันไม่ใช่อิหมัมคอเตบมุอัซซิน แล้วก็คณะกรรมการอย่างเดียว หรือว่าผู้รู้อย่างเดียวหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างเดียวลูกๆไม่ต้องนอนบ้านกันมันก็ไม่สามารถที่จะก้าวเดินไปได้ ผมว่านะครับแต่ละมัสยิดแต่ละองค์กรเนี่ยถ้าจะพูดกันถึงเรื่อง ของการที่เรามาละหมาดญะมาอะห์กันก็ดีเนี่ย เราลองพิจารณาดูนะครับ มันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำ แม้กระทั่งผู้หญิง นะครับที่ท่านนบีได้บอกไว้ว่าผู้ชายละหมาดฟัรดูที่มัสยิด ดีกว่าที่บ้าน ผู้หญิงละหมาดฟัรดูที่บ้านดีกว่าที่มัสยิดแต่ถ้านางจะมามัสยิดก็สามีไม่ต้องห้ามถ้าไม่มีอะไรที่เป็นปัญหา ก็อย่าได้ห้าม นั่นก็แสดงว่าทุกคนส่งเสริม หมายว่าทุกคนได้รับการส่งเสริมจากท่านนบีเนี่ยให้มามัสยิด ถ้าไม่มีปัญหาในเรื่องของขโมยขโจรที่จะต้องดูแลที่บ้านที่เราจะต้องดูแลที่บ้านหรือว่ามีลูกเล็กเด็กแดงไม่มีและระหว่างทางก็ปลอดภัยมาที่มัสยิดก็ไม่มีฟิตนะอะไรถ้าอย่างนี้นบีบอกว่าก็อย่าได้ไปห้ามนางที่จะมามัสยิดเพราะเขามาแล้วเขาได้ผลประโยชน์ ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์หลายๆอย่างนอกเหนือจากละหมาดญะมาอะห์แล้วเนี่ยเขาจะได้รับฟังนะซีฮะอาจจะมีการพูดคุยเรื่องศาสนาอาจจะมีการอบรมสั่งสอนกันเขาก็จะได้รับความรู้ไปด้วย มันก็จะเกิดประโยชน์แต่ถ้าหากว่า ทำไมถึงนบีพูดว่า ละหมาดฟัรดูที่บ้าน ดีกว่าสำหรับนางนั้นนะ ก็แน่นอนเหลือเกินว่า มุสลิมาเนี่ยสุภาพสตรีเนี่ย การที่ต้องดูแลบ้านลูกอาจจะมีลูกเล็กๆแล้วก็อาจจะเดินทางมาไม่ปลอดภัยเส้นทางหรือว่ามาที่มัสยิดแล้วเนี่ย มีฟิตนะห์ในเรื่องของชู้สาว ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นจากหญิงนะครับมันก็จะเป็นจุดจากชายที่เขาไม่เข้าใจในเรื่องของศาสนาเนี่ยเขาอาจจะ แทะโลมกันในเรื่องของสายตาเรื่องอะไรต่างๆมันก็เกิดฟิตนะห์ได้อย่างนี้ก็ให้ละหมาดที่บ้าน อันนี้เราจะไปอ้างแต่เพียงว่าผู้หญิงไม่ต้องไปมัสยิดไม่ใช่นะครับในประเด็นอย่างนั้น ครับพี่น้องทั้งหลายเมื่อเป็นเช่นนี้ทุกวันนี้นะครับเราจะต้องเป็นคนที่ร่วมมือมันถึงเวลาแล้ว ถ้าเราปล่อยอะไรไปที่ไม่ดีเนี่ยนะครับ มันจะชินชากับสิ่งที่ไม่ดี เดือนรอมฎอนมาถึงนี่เราต้องรีบเลยเพราะรีบทำมันถึงเวลาแล้วที่รีบทำนี่เพราะอะไร เราทำได้อย่างเต็มอกเต็มใจทำได้อย่างสะดวกเพราะเราชินมา ทุกปีพอรอมฎอนมาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกินเรื่องถือศีลอด ได้เวลาปุ๊บเราก็เข้า สู่เดือนรอมฎอนด้วยการถือศีลอดด้วยการที่ ละหมาดตะเราะเวียห์การที่อ่านอัลกุรอานนี่มันเป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องสะดวกใครก็ตามที่ชินกับเรื่องดีถ้าไม่ได้ทำความดีเขาก็จะลำบากใจ แต่ใครก็ตามที่ชินกับเรื่องไม่ดี เรื่องชั่วถ้าวันใดหรือเวลาใดที่เขาไม่ได้ทำเขาก็ลำบากใจเขาอึดอัดใจ ผมอยากจะได้เรียนกันทั้งหลายว่า เราต้องการที่จะให้ลูกหลานของเรานี่ชินกับเรื่องดีหรือไม่ มันถึงเวลาแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ถึงเวลานี่อยากให้ ถ้าท่านคิดว่ายังไม่ถึงเวลานี่จะ ให้ท่านได้เข้าใจอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับ อาลัมยะนิลิลลซีนะอามานูอันตักชะกุลูบุฮุม ลิซิกริลลาห์ วะมานะซะลามินัลฮัก ยังไม่ถึงเวลาอีกหรือสำหรับบรรดาผู้ที่มีความศรัทธา ที่หัวใจของพวกเขานั้นจะนอบน้อม รำลึกถึง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งที่ได้ ถูกลงมา คือสัจธรรมก็คือจากอัลกุรอานคำสอนวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง อายะนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า อัลลอฮ์บอกยังไม่ถึงเวลาเลย คนที่อีหม่านหัวใจของเขาเนี่ยจะเป็นหัวใจที่นอบน้อมยอมรับ ในการที่จะรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือหมายความว่า คนเราเนี่ยรำลึกถึงอัลลอฮ์นั่นก็คือหมายถึงรำลึกถึงข้อปฏิบัติ คนเรารำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่นึกถึงอัลลอฮ์อย่างเดียวใจนึกอัลลอฮ์อัลลอฮ์อย่างเดียวไม่ใช่ พอนึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ใช้อะไร อัลลอฮ์ห้ามอะไร เราต้องก้าวเข้าไปถึงตรงนั้น เราจงอย่าเป็นคนที่รู้อย่างเดียวว่าอัลลอฮ์พูด แต่เราจะต้องเป็นคนที่เข้าใจว่าพูดให้เราทำเปล่าพูดให้เราทิ้งหรือเปล่า เหมือนเราได้ยินใครคนหนึ่งหรือว่าพ่อแม่เราพูด เราอย่าเอาแต่เพียงเรารู้ว่าพ่อเราพูดย่อเราพูด แต่เราต้องเข้าใจต่อไปว่า พ่อแม่เราพูดใช้เราหรือพูดห้ามเรา เราต้องก้าวเข้าตรงนั้นแล้วถึงจะประสบผลสำเร็จ ฉะนั้น เราจงอย่าเป็นคนมีหูจงอย่าเป็นคนที่ได้ยินอย่างเดียว มีหูนั้นต้องเป็นคนที่ฟังคนด้วย คนได้ยินอย่างเดียวคนฟังคนในต่างกัน แล้วเราได้ยินนี่ก็ได้ยินผ่านไปผ่านมาแว่วไปแว่วมา อ๋อได้ยินว่าคนนั้นพูดได้ยินว่าคนนี้พูด แต่ถ้าคนเป็นคนที่ฟังเนี่ยเอามาพิจารณาสิ่งที่เขาพูดนั้น มันอะไรแล้วก็ มันเกี่ยวพันกับตัวเราไหมหรือว่าเราทำไม่ดีอะไรที่เขาพูดถึงเราจะได้แก้ไขเราทำดีอะไรที่เขาพูดสรรเสริญชมเชยเราเราจะต้องเป็นคนที่พิจารณา หรือเขาพูดห้ามอะไรเรา หรือเขาพูดใช่อะไรเรา นี่ก็คือ คนที่มีหูนั้นอย่าทำตัวเพียงแต่ได้ยินนะครับ ต้องทำตัวเป็นคนที่ฟังคน ฉะนั้นเหมือนคนที่มีตานี่แหละครับ คนมีตานะอย่าทำตัวเพียงแต่เห็นอย่างเดียว ต้องทำตัวเป็นคนที่มองคนด้วย ไม่ใช่เห็นคนอย่างเดียวนะครับเป็นคนที่มองนี่ก็คือการที่ว่ามองพิจารณาดูเรื่องนี้มันเป็นยังไงมันเป็นสิ่งดีๆหรือไม่ดี ถ้าเอาเพียงแต่เห็นก็เห็นก็เห็น เห็นเขา ดื่มเหล้ากันเห็นก็ทำสินะ ก็ผ่านไปก็เห็นจบแค่นั้น ไม่ใช่นะครับ เราจะต้องทำเป็นคนที่มองเขามองนี่ไม่ใช่ไปจ้องมองในสิ่งที่คนเขาทำฮารอมนะครับเดี๋ยวว่ามองนี่ก็ต้องเป็นจ้องมองคนที่ทำซินาไม่ใช่ คำว่ามองดูนี่คือเหมือนกับเราพิจารณา โอ้ผ่านไปเห็นคนดื่มเหล้า เราไม่ต้องไปจ้องมองอีกหรอกครับ เราก็เหมือนกับมองตรงนี้ ไม่ใช่เห็นนะครับแต่เห็นผ่านไปก็แล้วไปถ้ามองก็คือมาพิจารณาดูโอ้ทำไมสังคมเรามุสลิมเราถึงมาดื่มเหล้ากันโจ่งแจ้งอย่างนี้ เรื่องจริงที่รับก็ไม่ได้นะครับในเรื่องของฮารอมทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้แสดงว่าเขาไม่เข้าใจในเรื่องของศาสนาหรือเปล่าเขาไม่อีหม่านต่ออัลเลาะห์หรือเปล่า เรานี่ก็นี่คือมองเห็นมาพิจารณา ฉะนั้น ตรงนี้นะครับเราอย่าปล่อยให้มันล่วงเลยไป มีอะไรที่มันผิดเราก็รีบเร่งในการแก้ไขมีอะไรที่มันถูกโดดเข้าไปส่งเสริม เรื่องจริงเนี่ย เราไม่ต้องลังเลอะไรมากในเรื่องของศาสนาเนี่ย เมื่อแน่ใจประการแรกก่อนว่ามาจากอัลลอฮ์และรอซูล เราตัดสินใจเลย เราจะลังเลได้นิดหน่อยตรงที่ว่ามาพิจารณาว่าอันนี้มาจากอัลลอฮ์และรอซูลหรือไม่ อันนี้อัลลอฮ์ใช้จริงไหมอัลลอฮ์ห้ามจริงไหม แต่อย่าไปสงสัยในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเอ๊ะทำไมอัลลอฮ์ต้องห้ามเอ๊ะมันจะเหมาะหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้ แสดงไม่ไว้วางใจในอัลลอฮ์ไม่เชื่อมั่นในอัลลอฮ์ แต่ถ้ามั่นใจว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ อันนี้ตัดสินใจได้เลย แต่ถ้าหากว่า มีคนมากล่าวอ้างว่าอันนี้ เป็นถ้อยคำของนบีที่ได้พูดให้เราทำ เราไม่ได้ ลังเลในคำของท่านนบี แต่เราลังเลว่าใช่คำของนบีจริงหรือไม่แค่นั้นเอง เรารอตรงนี้รอว่าถ้าใช่จริง วิ่งได้เลย แต่ว่า ถ้าหากว่าเรารู้ว่าใช่จริงแล้วเราก็ยังลังเลอยู่อีกไม่ได้ นะครับ ทั้งที่ว่าลังเลว่าเราเนี่ยจะทำตามอัลลอฮ์ดีหรือทำตามรอซูลดีหรือไม่ อะไรนี่ลังเลไม่ได้เด็ดขาด นะครับแต่เมื่อว่ามันแน่ใจแล้วว่าเราก็ต้องรีบถ้าเราปล่อยปละละเลยไปนะครับพี่น้องทั้งหลายรอมฎอนก็เข้ามาแล้วเหมือนกับอัลลอฮ์ ได้ให้คนเอาของดีใส่รถใส่เรือมาจอดหน้าบ้านให้ทุกคนรีบเอาซะ เราก็ยังโอเอโอเอไม่เอา พอรถเรือที่มีของดีถอยออกไปแล้วเพิ่งจะ นึกอยากได้ มีความรู้สึกว่าอยากได้ มันก็ไม่ได้แล้วเรือถอยไปแล้ว ท่านรอมฎอนจะมาถึงแล้วเตรียมกอบโกยเลย อัลลอฮ์จะให้สิ่งที่ดีมาเหมือนกับมากองไว้หน้าบ้าน เราลงมือกอบโกยลงมือขนกันเลย ท่านพี่น้องทั้งหลายสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ง่ายๆให้สะดวกสะดวกเรากลับเมินเฉยหันหลังให้แต่อะไรที่ลำบากเอาแล้วต้องวิ่ง ทุรักทุเรอย่างนี้เรากลับ ไปเอาได้เฉย ต้องหลบหลบซ่อนๆไปเอาได้เฉยแต่สิ่งที่อัลลอฮ์มาให้อย่างเปิดเผยอย่างชัดเจนใครก็ได้เอากอบโกยเอาเท่าไหร่ไม่รู้จักหมด เพราะความเมตตาของอัลลอฮ์ไม่มีคำว่าหมด ของดีที่อัลลอฮ์มอบให้ไม่มีคำว่าหมดแต่เรากลับหันหลังให้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้องกลับไปทบทวนนะครับ แล้วก็ในอายะห์อัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ได้บอกต่อไปว่า วะลายะกูนูกัลลซีนะอูตุลกิตาบะมินกับล และพวกเขาเหล่านั้นจงอย่าเป็นเช่นบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์ มาแต่ก่อนก็ได้พวกอัลกิตาบ ฟะตอละอะลัยฮิมุลอามาดุ เมื่อเขาปล่อยได้เนิ่นนานไป คือหมายความว่าไม่ยอมรับปล่อยไปปล่อยไปเรื่องนี้ไม่เชื่อเชื่อเป็นบางส่วนอะไรอะไร ฟากอซัสกุลูบูฮุมหัวใจเขาก็ตายด้าน นะครับหัวใจของเขาตายด้านหมายความว่ามันก็ชินชากันในเรื่องของไม่ดีชินชากันในเรื่องของการปฏิเสธอัลลอฮ์ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วอัลลอฮ์จึงได้กล่าวเลยว่าวะกาซีรุมมินฮุมฟาซิกูนและส่วนมากจากพวกเขานั้นเป็นผู้ที่ฝ่าฝืน นั่นก็แสดงปล่อยไปปล่อยไปเป็นก็ไม่สามารถที่จะกลับ ย้อนกลับได้ก็เรียกหัวใจตายด้านแล้วนะครับอันนี้เราจงอย่าเป็นเช่นนั้นนะครับรอมฎอนจะมาถึงเราแล้วนะครับเราจะต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะกอบโกยคุณงามความดีโดยการปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลได้สั่งเอาไว้คำสั่งของอัลลอฮ์นั้นเราจงอย่าทำตัวเพียงแต่ ได้ยินอย่างเดียวเราจะต้องเป็นคนที่ฟังนะครับเป็นคนที่รับฟังอัลกุรอานเราจงอย่าทำตัวที่เห็นอย่างเดียวเราจะต้องเป็นคนที่ มองดูด้วยการพิจารณา และถ้อยคำของอัลลอฮ์นั้นห้ามหรือใช้เราหรือว่าส่งเสริมให้เราทำอะไรบ้างนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากกับพวกเราในเรื่องของการที่มันถึงเวลาแล้วนะครับเราจงอย่ารอโอเอไปไม่มีข้อสงสัยในการที่เราจะยอมรับคำสั่งของอัลลอฮ์รอซูลนะครับเราก็จะพร้อมที่จะปฏิบัติและก้าวเดินตามบทบัญญัติของพระองค์อย่าง ไม่มีประเด็นปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.